แกงเขียวหวานบังหมวกแดง คว้ารางวัล The Viral Hits Asia Softpower Awards 2025 เวทีที่รวมพลัง Soft Power ไว้ในทุกมิติ โดยบริษัททีมแกงไทยจำกัด ภายใต้แบรนด์ แกงเขียวหวานบังหมวกแดง สามารถคว้ารางวัลในสาขา Best Asia Ethical Consumer Product Innovation Award หรือสาขาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ เพื่อการบริโภคตามหลักจริยธรรม ยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย
รู้สึกภูมิใจครับผม
รู้สึก ดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แบบรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ทุกครั้งที่ได้รับรางวัลค่ะ ธุรกิจตอนนี้นะคะด้วยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าติด top ตลาดนะคะก็คือกับข้าว แกงเขียวหวานบังหมวกแดงไม่เคยตกเทรนด์ค่ะ กระแสยังไปได้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ มีเพิ่มขึ้นด้วยนอกจากแกงเขียวหวานที่เป็น signature แล้วนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ประมาณ 40-50 ตัวเลย และใน 40 ตัวนี้ยังต่อยอดได้อีกเป็นร้อยนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำแกง ที่เป็นพื้นฐานของเช่นแกงเผ็ด สารพัดนานาแกงเผ็ดเราก็มีนะคะ จะเป็นต้มยำต้มจืด
มัสมั่น
เป็นมัสมั่นเป็นผัดเผ็ดนะคะ คือครบเครื่องอาหารไทยอาหารป่าก็มี นะคะ แกงป่าผัดเผ็ด ผัดพริกไทยดำต่างๆ มีหมดเลยนะคะ มันไม่ได้ตันแค่แกงเขียวหวานค่ะค่ะ เป็นเรื่องของมาตรฐานที่ยังไม่ว่าวัตถุดิบจะราคาตามท้องตลาดสูงขึ้นอย่างไรนะคะ ไม่เคยลดคุณภาพในการจัดเตรียมวัตถุดิบเลยนะคะ ไม่ว่าจะอะไรถูกอะไรแพงเรายังจัดเต็มจัดแน่นจัดหนักให้กับลูกค้าทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ทุกๆเมนูที่ลูกค้าอยากจะสร้างสรรค์อาชีพควบคู่ไปกับแกงเขียวหวานนะคะ ทุกๆเมนูของเรามีวิธีการเรียนการทำการสอนบอก ตั้งแต่การเลือกซื้อวัตถุดิบตามท้องตลาดเลยนะคะ รวมจนถึงตลอดวิธีในการปรุงและการทำขาย แม้แต่การดันโปรโมชั่นในการขายเราก็ทำด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะดึงสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะทำให้สนุกสนานในการทำอาชีพนี้ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ การแข่งขันทางด้านของอาชีพมีมากมายนะคะ อาหารที่เกิดขึ้นตามยุคตามสมัยตามเกณฑ์มีอยู่มากมายนะคะ แต่สิ่งที่อย่าลืมไปว่าสุดท้ายคนไทยก็ยังจะต้องรับประทานอาหารไทยนะคะ อาหารอย่างอื่นมาชั่วครั้งชั่วคราวมาและไปนะคะ แต่ถ้าเผื่อเป็นแกงไทยนะคะ โดยเฉพาะแกงเขียวหวานเนี่ยมันต่อยอดตัวเองได้เยอะไม่ว่าจะทานกับข้าวก็ได้ ทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ แล้วมันยังเกิดการสร้างงาน ลูกค้าเอาไปขายไม่ใช่เพียงขายเพียงแต่หน้างานนะคะ เมื่อรสชาติอร่อยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาจ้างงานได้ จัดเหมานะคะ จัดบุฟเฟ่นะคะ จัดงานเลี้ยงต่างๆ ก็สามารถมาเริ่มต้นที่แกงเขียวหวานด้วยค่ะพอเขาถามว่าแกงเขียวหวานมีอะไรเพิ่มอีกไหม อันนี้เป็นการต่อยอดเราละ มีมัสมั่นจ้า มีแกงเผ็ดจ้ะ มีไข่ลูกเขย มีนู่นมีนี่มีนั่น ลูกค้าก็จะแบบจบที่เรา นะคะ สุดท้ายแล้วกับข้าวไทยนะคะ ก็ยังจะเป็น อีกหนึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทย แล้วก็ยังจะไม่มีวันที่สิ้นสุดนะคะ แกงเขียวหวานบังหมวกแดง วันนี้นะคะรางวัลนะคะผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคตามหลักจริยธรรมนะคะ มีความภาคภูมิใจมากนะคะ ที่เราแบบผลักดันอาหารของเรานะคะ ได้เข้าสู่มาตรฐานอย. โอท็อปแล้วก็ฮาลาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลอดภัยเลยนะคะ มาประกอบอาชีพกับบางหมวกแดงได้ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมนะคะ ไม่มีข้อจำกัดเลยในเรื่องด้านศาสนานะคะ สนใจนะคะ แกงเขียวหวานบังหมวกแดงนะคะ Facebook
เฟซบุ๊กแฟนเพจครับผมบังหมวกแดงแกงเขียวหวานครับผม
ค่ะ แกงเขียวหวานบังหมวกแดงนะคะ พิมพ์ไปที่แกงเขียวหวานบังหมวกแดงนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0628616292 นะคะ โทรมาเลยนะคะพี่ยะดูแลเองค่ะ